สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เรามาพบกันต่อนะกับสมการใหม่ ของเราอันนี้ก็คือครบ 2 ตัวล่างใหม่ 1 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นะวันเวลาผ่านไปไวนะคะ ดิฉันกับคุณก็คงจะ อายุก็คงจะ เพิ่มไปอีก1ปีละนะเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะคะไม่มีอะไรมากมายในกอไผ่ สูตรของสูตรนี้นะดิฉันย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก356แล้วก็31เสียงไม่รู้ว่าเข้าสู่ภาวะปกติหรือยังแต่ว่ายังคงมีน้ำมูกเสลดอยู่เนาะก็เหมือนที่บอกนั่นแหละ หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะความจริงเนี่ยความจริงนะจะพูดภาษาเหนืออีกละความจริงนะถ้ามันหายอ่ะ วีคนี้เนี่ยศุกร์แล้วใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะไปชวีวีวีแล้ว <laughs> จริงไหมคนเรามันก็แค่นั้นน่ะคุณถ้าอยากทำอะไรก็ทำเถอะคุณเห็นไหมภัยอะไรจะเกิดมันก็เกิดมันบอกให้เราทราบไหมมันไม่บอก น้ำท่วมบอกให้คุณทราบก่อนล่วงหน้าไหม มันอาจจะมีวี่แววนิดๆเนี่ยแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะหนักหนาขนาดนั้น แผ่นดินไหวเคยบอกอะไรให้คุณล่วงหน้าไหม ใช่ไหม สงครามเขาบอกอะไรให้คุณล่วงหน้าไหม นะคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหม นะก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอะไรรู้ไหมอะไรมีความสุขก็ทำไปเถอะ นะอย่าไปสนใจอะไรมากมายทำแค่วันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ เอาแค่ตัวเราครอบครัวเราก็พออย่างอื่นอย่าไปใส่ใจนะขี้ปากขี้คอชาวบ้านก็ทุยทุยทุยทิ้งมันไปบ้างนะคะมาเราวกกลับมานะคะหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง6บวก1ได้7นะคะเดินหน้าไป8 9 0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5ผ่านนะคะใช้อะไรนะ <laughs> อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำ คอเล่นคำเล่นคอนะโอ้ยพูดไม่ค่อยเก่งแล้วเนี่ยไม่ได้พูดกับคุณนานแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวดิฉันจะมาหาเรื่องคุยกับคุณดีกว่าสนุกดีนะคะดีกว่าอยู่เปล่าๆออกอะไร6 4 6และ58 6 4 6และ58 5มาหลัก10ล่าง8มาหลักหน่วยล่าง ใครชอบกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง6บวก8ได้14ใส่4เดินหน้าไป5 6 7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2นะออกอะไร9 7 8และ77 9 7 8และ77นะคะก็มันมา7ตัวเดียวนั่นแหละแต่ถือว่ามา2หลักก็คือยังคงเดินต่อทีนี้เรามาดูกัน เราถือว่าข้ามงวดนี้ไปก็แล้วกันเราก็มาดูสถิติยังคงเหลือนะคะหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง8บวก7ได้15ใส่5เดินหน้าไป6 7 8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2ได้3ค่ะรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก6 9 6และ61คูณ6มาหลัก10ล่าง1มาหลักหน่วยล่างถัดไป 6บวก1ได้7วาง7ไว้ก่อนเดินหน้าไป8 9 0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5ค่ะรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกไป8 9 8และ87 8 9 8และ87มี8กับ7นะ ความจริงอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเห่อกันอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมดิฉันไม่เห็นนะเขาเห่อกันขายของคุณ ชีวิตอ่ะ โอ้ดีนะดิฉันชอบนะ มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นนะมาขายของดิฉันไปดูเขาอะ ไปดูเขาโอ้มีทั้งหมื่นล้านมีทั้งพันล้านมีทั้งร้อยล้านนะ ยังมีหลักพันหลักร้อยไปเอฟเขา <coughs> โอ้ยขอโทษนะจริงนะเนี่ยดิฉันว่าดิฉันจะอยากจะมาไลฟ์ขายดิฉันก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขายคืออะไรรู้ไหม คืออยากจะเป็นสินค้าที่แบบว่า คือสินค้าที่มันเหมือนคนอื่นมันหาได้อยู่แล้วคุณเราจะไปซื้อตรงไหนก็ได้มาขายคุณเข้าใจไหม แต่อยากจะเป็นสินค้าที่มันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ คือฉันเป็นเจ้าเดียวอ่ะและเธอก็ไม่ต้องไปซื้อของใครเธอมาซื้อของฉันเนี่ยหมายความว่าอย่างนั้นน่ะ คุณเข้าใจนะ เนี่ยกำลังคิดเก็ตไม่ออกเลยเนี่ย นะคิดไม่ออกเลย โอ้แต่ดิฉันน่ะต่อให้ดิฉันไลฟ์นะ ขายได้ไม่ได้นะดิฉันว่าอย่างน้อยมันก็ต้องได้ละวันหนึ่งอะแต่ว่า เราไม่ได้มองถึงตรงนั้นไงเรามองถึงว่า ชีวิตคนเราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ขนาดคนมั่งคนมีเขายังใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์แล้วเราอะ ใช่ไหมแต่ดิฉันมองนะอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ใช่ไหม เราสามารถไปซื้อต่อเขาอะ ได้เยอะแยะอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นอะ แต่คุณต้องคิดดูว่าถ้าคุณไปซื้อสินค้าที่มันเหมือนคนอื่นเขาอะ เหมือนที่เขาวางขายในแอปส้มแอป ดำอะ แล้วคุณเอามาต่อยอดอีกทีนึงอะ คุณจะ แข่งกับโรงงานเขาได้ไหมมันไม่ได้อยู่แล้ว นั่นแหละมันคือเหตุผลที่ว่า ต้องคิด พอยต์ข้อนี้ให้ออกก่อนว่า มันเป็น Product อะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้าน มันต้องคิดข้อนี้ให้ออกก่อน มันต้องคิดข้อนี้ให้ออกก่อน มันถึงจะไปต่อได้ มันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ของตัวเอง มันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ซ้ำใคร มันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ มันถึงจะไปได้ ถ้า อย่างอื่นมันไปได้เหมือนกัน แต่ถามว่าคุณไปซื้อเขาอ่ะ เขาเห็นราคาของคุณที่บวกมาจิ้นทางการตลาดไปซื้อเข้ามา แล้วคุณก็มาบวกกำไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ คอสของคุณน่ะ มันไปเท่ากับต้นทุนโรงงานเขาแหละ ทีนี้คุณมาบวกกำไรอีกนะ มาบวกพนักงานอีก คุณน่ะต้นทุนสูงไปละ คุณไปแข่งอะไรกับเขาได้ ต่อให้คุณขายราคาเท่าเขา คุณก็ได้กำไรน้อยกว่าเขา คุณจะพอเสียอย่างค่าใช้จ่ายต่างๆเหรอมันก็ไม่พอใช่ไหมล่ะอันนี้แหละมันคือ point นะเดี๋ยวให้ดิฉันเก็ตก่อนนะ ดิฉันจะมาบอก <laughs> พูดเล่นพูดหัวไปอย่างนั้นแหละคุณนะ มา ทีนี้เรามาต่อนะโอ้น่าเสียดายมากเลยวีคนี้ นึกคิดว่าจะหายแล้วนะ วีคก่อนนะ drop ไป2 อาทิตย์หรือเปล่าไม่ได้ไป นั่นน่ะสิคุณผู้ชมคิดว่าจะดีขึ้นนะอาทิตย์นี้ ก็ดีขึ้นนิดหน่อย ครั้งนี้เป็นนานอ่ะทีนี้นะ แต่ตรวจแล้วนะ ไม่ได้เชื้อแรง หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง8บวก7เป็น15ใส่5เดินหน้าไป6 7 8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2ได้3งวดที่แล้วออกอะไรล่ะ ออก1 4 5และ3 7เราดูที่สมการ2ตัวล่างนะทีนี้ เห็นไหม1ธันวาแล้วคุณผู้ชม แพลนจะไปไหนหรือเปล่านะคะ หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง5บวก7เป็น12ใส่2เดินหน้าไป3 4 5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 5บวก7เป็น12ใส่2เดินหน้าไป3 4 5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0คือผลลัพธ์ของสมการครบ2ตัวล่างใหม่1ธันวา68ปีหน้าก็69โอ้เลขสวยนะปี69ใช่ไหมโอ้เลขสวยงามมาหลามเหลือจริงๆนะคะ คุณผู้ชม แป๊บเดียว ขึ้นปีใหม่และปี69พูนนะคุณผู้ชมเอ้ยชีวิต คุณดูแล้วกันนะ มันหวานผ่านไปไวจริงจัง พออายุแก่ตัวแล้วไม่อยากให้มันเวลามันผ่านไปไวนะคะ อ่ะ capture นะ ครบแล้วนะ3ตัวบน2ตัวล่างนะคะสำหรับปักหลักเดี๋ยวจะนำมาส่วนงวดที่แล้วเนี่ยรู้สึกปักหลักมันจะมีบางหลักที่มันเดินแต่ดิฉันเอาโละทิ้งไปหมดละครับเข้าขยะไปละนะ เอาใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะคะ อ่ะ capture นะแล้วก็ เดี๋ยวยังไม่นอนเดี๋ยวจะเอาแผนก10ล่างหน่วยล่างมาให้ก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะ